สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีทรัพย์ที่ราคาดีๆ ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็เป็นทรัพย์ที่ท่านใดที่ต้องการจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวด้วยที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ วันนี้เราขอแนะนำทรัพย์นี้นะคะ ก็คือมีขนาด เจ็ดสิบสี่ ตารางวาค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอนค่ะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท ทรัพย์นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลป่างิ้ว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ มีทางสาธารณะแล้วก็มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ ตัวทรัพย์จะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ในที่ดินแปลงนี้ก็จะมีแหล่งน้ำในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีแหล่งน้ำสาธารณะค่ะ นี่คือบรรยากาศหน้าฝนนะคะ ถนนจะเป็นถนนลูกรังค่ะ ห่างจากถนนสี่เลนเข้าไปในที่นี้ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ น้ำอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ใครที่ต้องการทำเกษตรนะ แล้วก็ต้องการที่ราคาไม่แพง หกหมื่นเก้าพัน บาท ท่านได้โฉนดครุฑแดงไปเลยนะคะ ห่างจากถนนสี่เลนเข้าไปเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องสุกี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ